ไข่หอยขึ้น บนฝาบ้านนะคะนี่ไข่หอยนะคะไข่หอยตัวนี้นะคะ นี่นะคะไข่หอยนี่นะคะ ที่เราเห็นเห็นนะคะ นี่เลยหลบมุมอยู่ตรงนี้เลยไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วนะคะ ขึ้นเนี่ยค่ะขึ้นอันนั้นแห้งนี้ขึ้นใหม่ นี่ขึ้นใหม่เลยนะคะ นี่นะคะแล้วนี่ด้วยขึ้นฝั่งนี้อีกนะคะ นี่ ไข่หอยไข่หอยขึ้นบนค่ะ แล้วนี่ก็เป็นนะคะ หอยนะคะก็จะอยู่ในสระนี้เล็กๆนะคะ นู่นนู่นไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะ ขึ้นบนนี้เลยนะจ๊ะค่ะ ก็ เห็นไหมคะขึ้น ขึ้นหลายๆเลยค่ะหลายๆเลยจ้ะ นะคะไข่ขึ้นที่บนฝาบ้านนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้าไปแล้วนะคะ บ๊ายบายสวัสดีจ้า นี่นะคะนี่นะคะ อยู่นี่ด้วย นี่นะคะขึ้นสองจุดนอกนั้นก็แห้งหมดแล้ว ค่ะแห้งหมดแล้วนี่ค่ะต้องดูใกล้ๆนะคะ นี่สีจะเป็นสีชมพู เป็นสีชมพูนะคะ ขึ้นแบบนี้เลยเนี่ยเม็ดข้างในให้เราดูชัดๆว่า ค่ะ ค่ะ